สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ เดือดขึ้นมาจนได้นะครับ หลังจากที่มีกระแสดราม่านะครับแม่แดนเซอร์นะครับเจ้ากี้เจ้าการทำตัว ยิ่งกว่าเจ้าของวงนะครับ วุ่นวายจนองค์กรเขานี่ สับสนอลหม่านไปหมดนะครับจากการเปลี่ยนสคริปต์นะครับไปกงการตามอำเภอใจนะครับ ไม่รู้ว่าครูฝึกมีส่วนได้ส่วนเสียกับ FC พ่อฮักแม่ฮัก หรือว่ากับแม่แดนเซอร์หรือเปล่า ตามที่มีข่าวดราม่ามานะครับอันนี้ก็ไม่รู้เนาะ ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางนะครับ แต่ว่างานนี้ บอสโจสุดทนเลยนะครับต้องออกมาโพสต์เดือดอย่างนี้เลยนะครับ ของดีอยู่แล้วทำไมไม่รักษา จะปรับจนสรวน เลยหรือ ครูเก่งๆจ้างมาแพงๆ ทั้งพล็อตต่างๆเพิ่นทำไว้ดีอยู่แล้ว ผลงานก็ประจักษ์แก่สายตาคนชม ผมก็ว่าดีอยู่แล้วอันไหนดีก็คงไว้สิ ไม่ใช่ปรับจนสรวน ปรับโดยไม่ปรึกษาผมด้วย อย่าลื่นครูใหญ่ๆเดี๋ยวไฟฟ้าสิลัดวงจรเก่งต้องเก่งให้ถูกที่ถูกทางถูกเวลา นี่แหละครับบอสโจถึงทนไม่ไหวนะครับต้องออกมาโพสต์เตือน สตินะครับผู้ที่สร้างความปั่นป่วน เปลี่ยนสคริปต์โดยไม่ปรึกษา ผู้นำองค์กรนะครับมันทำให้ ภาพรวมต่างๆนี่มันจะรวนไปเลยนะครับ ถ้าบอสโจไม่ สุดจริงๆนะครับคงไม่โพสต์ออกมาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็บอสโจก็ได้โพสต์อีกนะครับ บอกว่า บ่ได้เก่งดอกแต่พอสิฮู้ อยู่วงมาตั้งแต่เกิดบริหารเต็มตัวมากะ10 ปีละ มองใดคนมักมองใดคนม่วนมองใดเอามองใดบ่เอา ภาพรวมที่ดีของวงพอสิฮู้อยู่ ถ้าบ่ฮู้บ่พาสาวน้อยมาไกลขนาดนี้ดอกวงเล็บถ้าคิดว่าเจ้าของเก่งตั้งวงเองเลยลองเบิง นี่แหละครับ ถึงขั้นไล่ไปตั้งวงเองเลยนะครับ สำหรับผู้ที่สร้างปัญหาให้กับองค์กรนะครับ ครูฝึกต่างๆนะครับ แม่ฮักของศิลปินนะครับที่เจ้ากี้เจ้าการนะครับแม่แดนเซอร์นะที่คิดว่าตนเองนี่เก่งนะครับ ทำตัวยิ่งกว่าหัวหน้าวงยิ่งกว่าผู้บริหารนะครับ ลองตั้งสติลองคิดให้ดีๆนะครับ ว่าสิ่งที่ตนเองทำเนี่ยถูกต้องไหม นะครับ นี่แหละครับเข้ามาอยู่ในองค์กรต้องเชื่อฟังผู้นำองค์กรนะครับทำตัวให้อยู่ในกรอบในกฎระเบียบนะครับ ที่เขาวางแผนเอาไว้นะครับวางสคริปต์เอาไว้ ถ้าคุณยังถือดีเจ้ากี้เจ้าการนะครับมาเปลี่ยนสคริปต์แบบนี้รับรองแน่เลยนะครับว่า เร็วๆนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเลยนะครับผมว่า นะครับสำหรับบอสโจนี่ไม่ใช่ขี้ๆนะครับประสบการณ์บริหารงานมานี่10 กว่าปีนะครับบอสโจนี่เรียนรู้มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ วงการหมอลำนี่ มีพ่อมีแม่เป็นหมอลำนะครับเป็นนางเอกหมอลำพระเอกหมอลำ ย่อมเรียนรู้ด้วยตนเองมาตั้งแต่เด็กๆนะครับประสบการณ์นี่สะสมมานานนะครับมองจุดไหนดีจุดไหนไม่ดีย่อมมองออกมองเห็นนะครับ ไม่อย่างนั้นไม่พาองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเจริญรุ่งเรืองจนถึงป่านนี้นะครับ ถ้าหากบอสโจไม่สุดจริงๆบอสโจคงไม่ไล่ให้ไปตั้งวงเองนะครับ นี่แหละครับ ผู้บริหารนะครับที่มีวิสัยทัศน์นะครับยิ่งในโลกโซเชียลนี่บอสโจช่ำชองนะครับตรงไหน ไม่มีแสงตรงไหนมีแสงนะครับกระแสโซเชียลไปทางไหนบอสโจมองออกเห็นหมดนะครับ เพราะประสบการณ์ ที่เรียนรู้ด้วยตนเองนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาวุ่นวายสร้าง ความปั่นป่วนให้องค์กรนะครับผมว่าแล้ว ก็ยังสงสัยอยู่นะครับว่าทำไมบอสโจต้องให้พ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ไปที่วงสองนะครับนี่แหละครับสาเหตุมันมีความ วุ่นวายนะครับพ่อฮักแม่ฮัก แม่แดนเซอร์นะครับทำตัวเหนือองค์กรทำตัวนะครับข้ามหัวผู้บริหารนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนี่ผมว่าย่อม ได้รับคำเตือนจากบอสโจเนี่ยนะครับสุดๆแล้วนะครับไม่งั้นบอสโจไม่โพสต์ถึงขนาดนี้นะครับถึงไล่ให้ออกไปตั้งวงเองเลยนะครับ จงสังวรไว้ดีๆนะครับอยู่กับองค์กรต้องรักษากฎระเบียบขององค์กรนะครับ อย่าได้ ทำอะไรที่มัน เกินเบอร์นะครับเกินหน้าที่ของตนเองนะครับ ศิลปินจะโด่งดังขึ้นมาได้นะครับ มันต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ support นะครับโดยเฉพาะตัวศิลปินถ้าไม่มีจุดเด่นก็ไม่สามารถที่จะโด่งดังได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีบรรดา FC พ่อฮักแม่ฮักพยายามดันพยายามผลักดันยังไงก็ตามนะครับ แต่โลกแห่งความเป็นจริงมันยังไม่ได้รับความ ตอบรับจากสังคมจาก FC นะครับในโลกสื่อโซเชียลต่างๆไม่มีแสงเลยนะครับ ศิลปินของท่านต้องไปเกาะแสงศิลปินเบอร์หนึ่งนะครับตัวชูวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้เป็นบอสน้อยของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นลูกสาวบอสโจนะครับ ก่อนที่จะสายเกินไปนะครับขอให้ท่านกลับตัวกลับใจนะครับอยู่ในกฎระเบียบขององค์กรอย่าเจ้ากี้เจ้าการ จนเกินหน้าที่ของตนเองนะครับไม่อย่างนั้นท่านจะเสียใจนะครับ ศิลปินน้อยของท่านอาจไม่ได้ไปต่อนะครับกลับตัวกลับใจเสียใหม่นะครับที่ยังมีโอกาสนะครับ